สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BooksDD Channel ช่องที่คุณสามารถรู้มากในเวลาน้อยกับผมป๊อบสันติครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้อัพวิดีโอมาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา และคลิปนี้จะแตกต่างจากคลิปก่อนๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะไม่มีแอนิเมชันและจะมาในแนวพอดแคสต์ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์กันด้านล่างด้วยนะครับ หนังสือที่จะมารีวิววันนี้ชื่อว่า The Infinite Game เขียนโดย Simon Sinek Infinite ก็แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด Simon Sinek เป็นนักเขียนด้านธุรกิจที่โด่งดัง และก็เขียนหนังสือมาแล้วหลายเล่ม อย่างเช่น Start with Why แล้วก็ Leaders Eat Last นี่เป็นเล่มแรกที่ผมจะรีวิวหนังสือของเขานะครับ และหนังสือก็เพิ่งออกมาไม่นาน หนังสือเล่มนี้พูดถึงเกม 2 ชนิด ก็คือ Finite Game เกมที่มีความจำกัด แล้วก็ Infinite Game เกมที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วก็จะพูดถึง mindset ที่ควรใช้ในแต่ละเกม คำว่า Finite และ Infinite จะใช้ตลอดในการรีวิวนี้นะครับ จริงๆ แล้วคุณไซมอนได้ไอเดียนี้มาจากหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่เขียนขึ้นในปี 1986 โดยศาสตราจารย์อีกท่านหนึ่ง แต่เล่มนี้ของคุณไซมอนจะเน้นไปทางธุรกิจมากกว่า มาฟังกันครับว่ามันเกี่ยวกับอะไรบ้าง Finite และ Infinite Game ในการเล่นเกมใดเกมหนึ่งจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อย 2 คนจริงไหมครับ และเกมก็สามารถแบ่งเป็น 2 ประเภทจากที่บอกไปแล้ว Finite Game เป็นเกมที่มีกฎเกณฑ์และระยะเวลาการเล่น และมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะเอาชนะยังไง ต้องทำอย่างไร ตัวอย่างง่ายๆก็คือเกมกีฬาทั่วไป Infinite Game เป็นเกมที่อาจจะรู้หรือไม่รู้ว่าผู้เล่นเป็นใครบ้าง และสามารถเปลี่ยนแปลงผู้เล่นได้ตลอดเวลา ไม่มีกฎเกณฑ์อย่างชัดเจน อาจจะมีก็แค่ข้อปฏิบัติคร่าวๆ ที่อยู่ภายใต้กฎหมาย ซึ่งในบางครั้งผู้เล่นก็อาจจะเลือกที่ไม่ทำตาม ผู้เล่นสามารถเลือกวิธีเล่น และจะเปลี่ยนแปลงการเล่นตอนไหนก็ได้ ระยะเวลาของเกมก็ไม่มีที่สิ้นสุด และไม่มีทางรู้แน่ชัดว่าการชนะเป็นอย่างไร เป้าหมายของการเล่นก็คือต้องอยู่ในเกมให้นานที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ตัวอย่าง Infinite Game ก็คือ การใช้ชีวิต การทำธุรกิจ หรือเรื่องการเมือง ดูง่ายๆนะครับ ในเรื่องการใช้ชีวิต คุณสามารถชนะชีวิตได้หรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นการมีความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือการทำงาน มันไม่มีจุดที่เรียกว่าคุณเป็นผู้ชนะได้แล้วก็จบเกมนะครับ ในด้านธุรกิจและการเมืองก็เช่นกัน การแข่งขันมันจะดำเนินต่อไป แค่ผู้เล่นในเกมเปลี่ยนแปลงไปเท่านั้น ในการเล่นเกมทั้งสองเกมก็จะต้องใช้ mindset ที่สอดคล้องกัน Finite Game ก็ต้องใช้ Finite Mindset Infinite Game ก็ต้องใช้ Infinite Mindset ถ้าคุณเล่นฟุตบอลและไม่คำนึงถึงว่ามันมีเวลาจำกัด คุณก็คงต้องแพ้แน่ๆ ในทางกลับกัน การทำธุรกิจก็ควรใช้ Infinite Mindset เพราะมันไม่มีที่สิ้นสุด แต่บ่อยครั้งผู้นำธุรกิจใช้ mindset ที่ผิด เราได้ยินอยู่เสมอกับความต้องการที่จะเป็นที่หนึ่งหรือต้องการจะชนะรายได้ปีที่แล้ว ซึ่งถึงแม้ว่ากำไรหรือมูลค่าบริษัท หรือการเจริญเติบโต เป็นตัววัดที่ยอมรับกันในโลกธุรกิจ แต่มันก็ยังเป็นตัววัดระยะสั้นเท่านั้น และมันยังเป็นไปได้ที่แต่ละบริษัทจะยกตัวเองเป็นผู้ชนะ โดยการเลือกตัววัดค่าที่ทำให้เขาดูดีกว่าผู้อื่น แต่ในระยะยาวแล้วมันไม่มีผู้ชนะ ตัวอย่างที่คุณไซมอนให้ไว้นะครับ ก็คือ British Airways ที่เขาตั้งตัวเองว่าเป็นสายการบินโปรดของโลก ซึ่งสายการบิน Virgin Atlantic ก็ได้ฟ้องร้องว่าเป็นการโฆษณาที่บิดเบียน หลังจากการสืบสวนพบว่า British Airways หมายถึงเขามี network การบินที่กว้างขวางที่สุดในโลก ไม่ใช่เพราะคนชอบบินกับเขามากที่สุด ถ้าแต่ละสายการบินใช้ตัววัดค่าไม่เหมือนกันในการวัดว่าใครเป็นที่หนึ่ง ก็คงมีสายการบินอันดับหนึ่งในโลกนับไม่ถ้วนนะครับ ข้อเสียของ Finite Mindset ก็คือ การที่จะมีคนชนะก็ต้องมีคนแพ้ คนภายในองค์กรบางครั้งจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองดูดี ซึ่งอาจจะทำให้พนักงาน เพื่อนร่วมงาน ลูกค้า หรือผู้เกี่ยวข้องส่วนอื่นเสียเปรียบ และสุดท้ายแล้วอาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือภายในองค์กรลดลง ในการดำเนินธุรกิจแบบ Infinite Mindset ไม่ควรคิดจะเอาชนะ แต่ควรเน้นการสร้างองค์กรที่แข็งแกร่งและยืดหยุ่นพอที่จะอยู่รอดไปในอนาคตให้ได้นานที่สุด ถึงแม้ว่าผู้เกี่ยวข้องปัจจุบันจะไม่อยู่แล้วก็ตาม ข้อดีของมันก็คือ มันจะช่วยสร้างความมั่นคงขององค์กรในระยะสั้นด้วย เกมธุรกิจจะดำเนินต่อไป ถึงแม้ว่าผู้เล่นบางคนอาจจะออกไปจากเกมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพราะหมดทรัพยากรหรือโดนผู้เล่นใหญ่ฮุบไป และแน่นอนว่าผู้เล่นใหม่ก็เข้ามาได้ตลอดเวลา ใน Finite Mindset ผู้บริหารต้องการได้ผลประโยชน์จากผู้เกี่ยวข้อง แต่ใน Infinite Mindset ผู้บริหารต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกฝ่ายยินดีที่จะสนับสนุนองค์กรต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นด้วยพละกำลังจากพนักงาน การลงทุนจากผู้ถือหุ้น หรือการซื้อสินค้าจากลูกค้า ในเมื่อ Infinite Mindset เน้นความอยู่รอดขององค์กรในระยะยาว นั่นหมายความว่าผู้บริหารจะต้องคำนึงถึงผลประโยชน์สำหรับทุกๆฝ่าย ซึ่งจะมีการเอาเปรียบน้อยลง เขาสามารถยอมรับได้ว่าบางครั้งพวกเขาจะเป็นผู้นำและบางครั้งพวกเขาจะเป็นผู้ตาม แต่เขาจะไม่ให้ความสำคัญกับคู่แข่งมากจนเกินไป เพราะสุดท้ายแล้วเขากำลังแข่งขันกับตัวเอง ในด้านนวัตกรรม ผู้นำที่มี finite mindset จะคำนึงถึงว่านวัตกรรมไหนจะทำให้ตัวเลขดูดี ซึ่งอาจจะไม่ได้ทำประโยชน์ในองค์กรในระยะยาวเสมอไป ส่วนใหญ่จะให้ประโยชน์กับผู้ตัดสินในระยะสั้น แต่ใน Infinite Mindset นวัตกรรมหมายถึงการมีวิสัยทัศน์ที่ทำผลประโยชน์ให้กับทุกฝ่าย และจะใช้เป้าหมายระยะสั้นเป็นเพียงการวัดความคืบหน้าไปสู่วิสัยทัศน์นั้น พวกเขาจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเห็นมันเป็นโอกาสในการแปรรูปองค์กรให้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่ finite mindset จะเน้นความมั่นคง ซึ่งอาจจะไม่สามารถอยู่รอดได้ถ้าเกิดการ disrupt ผู้นำธุรกิจที่ต้องการจะใช้ infinite mindset จะต้องคำนึงถึง 5 สิ่งด้วยกัน 1. Advance a just cause ผลักดันความมุ่งหมายในอุดมคติ 2. Build a trusting team สร้างทีมที่เชื่อใจกัน 3. Study your worthy rivals ศึกษาคู่แข่งที่คู่ควร 4. Prepare for existential flexibility เตรียมพร้อมกับความยืดหยุ่นเพื่อความอยู่รอด 5. Demonstrate the courage to lead โชว์ความกล้าหาญที่จะเป็นผู้นำ มันไม่มีใครที่สามารถจะมี infinite mindset ได้ 100%หรอกนะครับ แต่ถ้าคำนึงถึง 5 ข้อนี้ก็อาจจะไปในทิศทางที่ดี Just cause ความมุ่งหมายในอุดมคติ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่าการเล่นใน Infinite Game จุดมุ่งหมายไม่ใช่การชนะ แต่เป็นการอยู่ในเกมให้นานที่สุด แต่ความต้องการจะอยู่ในเกมให้นานที่สุด ก็ควรจะมีแรงจูงใจเบื้องหลัง ซึ่งผู้นำควรจะเป็นคนเสนอขึ้นมา Just cause หรือว่าความมุ่งหมายในอุดมคติ มันแตกต่างจากจุดประสงค์ เพราะมันเป็นวิสัยทัศน์ของสภาวะอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น และอาจจะไม่รู้ว่ามันจะมีหน้าตาอย่างไร มันจะต้องมีความดึงดูดมากพอที่จะทำให้ทุกคนยอมเสียสละไม่มากก็น้อยเพื่อวิสัยทัศน์นั้น และจะต้องมีความเชื่อมั่นพอที่ว่าคนอื่นจะสานต่อความมุ่งมั่นนี้ไปในอนาคต คุณไซมอนยกตัวอย่าง Just Cause ก็คือ Declaration of Independence หรือคำประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกา ในนั้นไม่มีอะไรที่บอกว่าสหรัฐอเมริกาต้องการเป็นที่หนึ่ง แต่บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดำรงชีวิตและมีเสรีภาพในการแสวงหาความสุข ซึ่งถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้ว 200 กว่าปี แต่คนอเมริกันส่วนมากก็ยังเชื่อในสิ่งนี้ ถ้าพูดถึงในด้านธุรกิจ องค์กรส่วนมากก็จะมี Mission Statement ในแนวที่ว่า เราต้องการเป็นที่หนึ่ง เพราะเราจะผลิตสินค้าหรือให้บริการที่ดีที่สุด ซึ่งถ้าพูดกันตามตรง ทุกองค์กรก็พูดคล้ายๆกันหมด แล้วมันก็ไม่ค่อยสร้างแรงบันดาลใจสักเท่าไหร่ Just cause จะต้องมี 5 สิ่งด้วยกัน 1. For something ก็คือต้องทำเพื่ออะไรสักอย่าง ไม่ใช่ต่อต้าน ยกตัวอย่างนะครับ แทนที่จะต่อต้านความยากจน เราควรจะสู้เพื่อสิทธิการใช้ชีวิตมากกว่า 2. Inclusive ต้องเปิดกว้างให้ทุกคนที่อยากให้ความร่วมมือ 3. Service oriented ต้องทำเพื่อผู้อื่น ไม่ได้หมายความว่าการกุศลนะครับ แต่ควรทำประโยชน์ให้กับผู้เกี่ยวข้อง และไม่ใช่องค์กรเป็นอย่างเดียว 4. Resilient ต้องยืดหยุ่นพอที่จะรับความเปลี่ยนแปลงจากหลาย ๆ ด้าน องค์กรไม่ควรผูกมัดตัวเองกับผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ตัวเองให้ แต่ควรมองมันเป็นเครื่องมือที่นำไปสู่จุดมุ่งหมายของตัวเองมากกว่า ยกตัวอย่าง ถ้าบริษัทพิมพ์หนังสือมองตัวเองว่าเป็นองค์กรการแพร่กระจายความคิด ก็คงอาจจะอยู่รอดได้มากกว่านี้ 5. Idealistic ต้องเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ และอาจจะทำไม่ได้ มันฟังดูแปลกๆนะครับ ว่าถ้าทำไม่ได้แล้วจะทำไปทำไม กลับไปดูตัวอย่างการประกาศเสรีภาพของสหรัฐนะครับ ตอนที่เขาร่างสิ่งนี้ขึ้นมาแล้ว บอกว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน จริงๆแล้วเขาแค่หมายถึงผู้ชายคนขาวที่เป็นคริสต์เท่านั้น แต่หลังจากนั้นสิทธิก็เริ่มขยายให้กับชาวอเมริกันสีผิว ผู้หญิงก็เริ่มมีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง และปัจจุบันเพศทางเลือกก็เริ่มจะมีสิทธิ์มากขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะมาไกลมากจากอดีต แต่มันก็ยังมีอีกเยอะที่ยังสามารถทำได้ มีบางอย่างที่อาจจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ just cause 1. เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อาจจะฟังดูเหมือน just cause แต่มันไม่ใช่เสมอไป ยกตัวอย่างนะครับ ในยุคจอห์น เอฟ. เคนเนดีที่เขาต้องการให้สหรัฐไปดวงจันทร์เป็นประเทศแรก แน่นอนครับว่าตอนนั้นมันเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มาก แต่สุดท้ายแล้วเมื่อทำได้มันก็จบลง สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ควรจะผลักดันวิสัยทัศน์ที่ไม่มีที่สิ้นสุดด้วย 2. ความต้องการเป็นที่หนึ่งไม่ใช่เป็น just cause เพราะมันเอาตัวองค์กรเป็นศูนย์กลางเกินไป ซึ่งอาจจะไม่ให้ประโยชน์กับผู้เกี่ยวข้องอื่นๆ แน่นอนครับว่าองค์กรอาจจะมีสินค้าที่ดีที่สุดจริงๆ แต่ก็ต้องภาวนาว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีนะครับ เมื่อไหร่ที่คิด just cause ได้ ก็ควรจะเขียนเอาไว้ด้วยนะครับ ทุนนิยม 2 สไตล์ ก่อนที่จะไปเรื่องที่ 2 นะครับ จะพูดถึงความคิดทุนนิยมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงจาก Infinite Mindset จากอดีตมาสู่ Finite Mindset ในปัจจุบัน ในงานวิจัยของธนาคารเครดิตสวิสพบว่าอายุเฉลี่ยของบริษัทในยุค 60 อยู่ที่ประมาณ 60 ปี แต่ปัจจุบันอยู่ที่แค่ 20 ปีเท่านั้น คนส่วนมากคิดว่าเป็นเพราะเทคโนโลยีที่มา disrupt หลาย ๆ อุตสาหกรรม แต่ถ้ามองจริง ๆ แล้ว การ disrupt มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ต้นตอของความคิดทุนนิยมในปัจจุบัน อาจจะมาจากนักเศรษฐศาสตร์ยุค 70 ที่ได้รับรางวัลโนเบล นามว่ามิลตัน ฟรีดแมน เขากล่าวไว้ว่าจุดประสงค์ของการทำธุรกิจ คือทำเงินให้ได้มากที่สุดให้กับเจ้าของธุรกิจ และผู้ถือหุ้นเท่านั้น ซึ่งก็เป็นความคิดที่ยอมรับกันมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ความคิดแบบ finite นี้ไม่ใช่เป็นวิธีการทำธุรกิจวิธีเดียวในอดีต ในศตวรรษที่ 18 บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์และนักปรัชญาชาวสกอตแลนด์นามว่าอดัม สมิธได้เขียนหนังสือชื่อว่า The Wealth of Nations ซึ่งเป็นหนังสือที่วางพื้นฐานความคิดด้านเศรษฐศาสตร์ ในหนังสือเขากล่าวว่าการบริโภคเป็นจุดประสงค์เดียวที่ผู้ผลิตควรจะใส่ใจและให้ความสำคัญที่สุด นั่นหมายความว่าความต้องการของผู้บริโภคมีความสำคัญกว่าเจ้าของกิจการ มันไม่ใช่เพราะเขามีจิตใจดีงาม แต่มันเป็นเพราะเขาจะได้ผลประโยชน์สูงสุดจากการให้สินค้าที่มีคุณภาพ ซึ่งระบบนี้ให้ผลประโยชน์ที่ดีกับทุกฝ่าย แต่สิ่งที่อดัม สมิธคาดไม่ถึงก็คือ การที่จะมีนักลงทุนและนักวิเคราะห์ที่สนใจแต่ผลประกอบการระยะสั้น เข้ามาและกดดันผู้บริหารให้ตัดต้นทุน เพื่อที่จะได้ผลประโยชน์สูงสุดให้พวกเขาเอง แต่คุณภาพของสินค้าก็จะลดลงเช่นกัน สมัยก่อนผู้บริหารมองตัวเองว่าเป็นผู้ปกป้องผลประโยชน์ให้ทุกฝ่าย แต่สมัยนี้ค่าตอบแทนของพวกเขาผูกมัดกับราคาหุ้น ฉะนั้นเขายินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้มันสูงขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดประโยชน์ หรือในบางครั้งอาจจะเข้าข่ายผิดจรรยาบรรณหรือผิดกฎหมายด้วยซ้ำ บางคนบอกว่ามันไม่มีอะไรผิดที่บริษัทจะต้องทำเงินให้ผู้ถือหุ้นให้มากที่สุด เพราะผู้ถือหุ้นลงทุนทรัพยากรการเงิน แต่ถ้ามองอย่างนั้น พนักงานก็ลงทรัพยากรทางทักษะและเวลาเหมือนกัน ทั้งสองทรัพยากรมีคุณค่าสำหรับองค์กร แต่ทำไมผู้ถือหุ้นและผู้บริหารได้ผลประโยชน์สูงขึ้น ทั้งที่สำหรับพนักงานทั่วไปยังคงที่อยู่ จากการสำรวจในอเมริกาในยุค 70 ค่าตอบแทนของ CEO มากกว่าพนักงานทั่วไปประมาณ 30 เท่า แต่ปัจจุบันเกือบจะ 300 เท่าแล้ว ค่าตอบแทนพวกเขาโตเร็วกว่าตลาดหลักทรัพย์ซะอีก เฮนรี่ ฟอร์ดเคยพูดว่า บริษัทที่คิดจะทำเงินอย่างเดียว เป็นบริษัทที่ไม่มีคุณภาพ บริษัทควรมีอยู่เพื่อที่จะพัฒนาบางสิ่งบางอย่างให้สังคม อย่างเช่นเทคโนโลยีหรือคุณภาพชีวิต และถ้าผู้บริโภคเห็นคุณค่านั้นก็จะยอมจ่ายเงิน และบริษัทก็สามารถเอาเงินพวกนั้นไปพัฒนาเพิ่มขึ้น ระบบทุนนิยมไม่ควรจะเกี่ยวกับการสร้างทรัพย์สินอย่างเดียว แต่ควรเป็นการสร้างความก้าวหน้าให้กับสังคมมากกว่า ในเมื่อทุกๆอย่างสามารถโดน disrupt ได้ แล้วทำไมการทำธุรกิจจะโดน disrupt ไม่ได้บ้างล่ะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้ว องค์กรอย่าง B Corp และ Conscious Capitalism เป็นองค์กรที่วางมาตรฐานการทำธุรกิจที่มีความรับผิดชอบกับสังคม และเขาก็จะโปรโมทบริษัทสมาชิกที่ทำตามมาตรฐานนั้น เราคงจะต้องดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับ Trusting Teams ทีมที่เชื่อใจกัน มันมีความแตกต่างระหว่างกลุ่มคนที่ทำงานร่วมกัน กับกลุ่มคนที่เชื่อใจกันและกัน การเชื่อใจกันทำให้คนรู้สึกปลอดภัย และกล้าที่จะพูดความในใจออกมา ไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือ การยอมรับความผิดพลาด หรือจะเสนอแนวทางใหม่ในการทำงาน ในทางกลับกัน การปกปิดข้อผิดพลาด อาจจะทำให้ปัญหามันใหญ่เกินที่จะแก้ไขได้ ในการทำงานส่วนใหญ่ คนที่เป็นผู้นำจะเน้นประสิทธิภาพการทำงานมากกว่าความเชื่อใจภายในทีม และไม่เน้นความรู้สึกลูกทีม แต่สุดท้ายเราทุกคนก็เป็นมนุษย์นะครับ ไม่มีใครปิดความรู้สึกในที่ทำงานได้หรอกครับ ขนาดหน่วยรบพิเศษ Navy SEAL ยังใช้สองสิ่งนี้ในการพิจารณาทหารที่เข้ามารับสมัคร เขายอมรับทหารที่มีประสิทธิภาพปานกลาง แต่มีความเชื่อใจได้สูง มากกว่าคนที่มีประสิทธิภาพสูง แต่เชื่อใจไม่ค่อยได้ แต่ก็ใช่ว่าคนที่มีความเชื่อใจต่ำก็ควรจะละทิ้งไปเลย ต้องดูว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงจากการอบรมหรือการปลูกฝังได้หรือเปล่า การเน้นประสิทธิภาพการทำงานอย่างเดียว จะทำให้เกิดการแข่งแย่งชิงดีกันภายในทีม ซึ่งแต่ละคนก็จะทำสิ่งที่ตัวเองได้ประโยชน์เท่านั้น และในบางครั้งอาจจะเข้าข่ายผิดจรรยาบรรณหรือผิดกฎหมายได้ ยกตัวอย่างนะครับ ระหว่างปี 2011 ถึง 2016 พนักงานธนาคารเวลส์ฟาร์โกได้เปิดบัญชีปลอมมากกว่า 3 ล้านบัญชีให้กับลูกค้า และลูกค้าก็โดนหักค่าธรรมเนียมและได้รับบัตรต่างๆ ทั้งที่เขาไม่ได้ขอ สุดท้ายแล้วธนาคารต้องไล่พนักงานมากกว่า 5,000 คนออก และโดนรัฐบาลปรับไป 185 ล้านดอลลาร์ และยังโดนการฟ้องร้องอีก ซึ่งจ่ายทั้งหมดประมาณ 2.7 พันล้านดอลลาร์ นี่ไม่ใช่พนักงานแค่คน 2 คนนะครับ แต่ 5,000 กว่าคน และเกิดขึ้นเป็นเวลานาน พวกเขาทำกันจนเป็นเรื่องธรรมดา เหตุผลที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าความกดดันจากเบื้องบนให้ขายผลิตภัณฑ์ของธนาคารเพิ่มขึ้น จนพวกเขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำยอด นี่ไม่ใช่ตัวอย่างเดียวนะครับ เราได้ยินการกระทำของหลาย ๆ บริษัทที่ทำผิดกฎหมายอยู่เรื่อย ๆ คุณไซมอนบอกว่า หน้าที่ของผู้นำไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบกับประสิทธิภาพงานเสมอไป แต่เขาต้องรับผิดชอบกับกลุ่มคนที่ต้องรับผิดชอบโดยตรงกับประสิทธิภาพงาน วิธีที่ดีที่สุดที่จะสร้างประสิทธิภาพควรคิดแบบ Infinite Mindset ผู้นำจะต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่มีการแบ่งปันข้อมูลอย่างอิสระ ข้อผิดพลาดสามารถนำมาคุยกันได้ และได้รับการช่วยเหลือในการแก้ไข สิ่งพวกนี้จะทำให้มีความเชื่อใจกันมากขึ้น และจะลดการทำผิดจรรยาบรรณ Worthy Rivals คู่แข่งที่คู่ควร ตอนต้นผมเกริ่นไปแล้วนะครับ ว่าคนที่เล่น Infinite Game จะไม่หมกมุ่นกับคู่แข่งมากเกินไป แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นไปได้ยากที่จะไม่มองคนอื่นเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ แทนที่คุณจะมองคู่แข่งเพื่อที่จะเอาชนะ คุณควรจะมองเขาให้เป็นคู่แข่งที่คู่ควร ซึ่งจะทำให้คุณพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น คู่แข่งที่คู่ควรไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่แข่งโดยตรงเสมอไป และคุณไม่จำเป็นจะต้องชอบหรือเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำ แต่การที่มีพวกเขาอยู่จะทำให้คุณสามารถดำเนินความมุ่งหมายของคุณต่อไปได้ อาจจะเป็นเพราะคุณสามารถเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากพวกเขาก็ได้ แค่เปลี่ยน mindset จากการจะเอาชนะเป็นความต้องการปรับปรุง มันจะทำให้คุณเปลี่ยนโฟกัสจากผลลัพธ์ไปเป็นขั้นตอนแทน ซึ่งก็จะเปลี่ยนมุมมองด้านธุรกิจด้วย ในเมื่อการเอาชนะไม่ใช่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แรงกดดันภายนอกก็จะไม่ส่งผลให้ทำอะไรที่ผิดจรรยาบรรณ คุณไซมอนยกตัวอย่างเขากับนักเขียนคนหนึ่งที่ชื่อว่าอดัม กรานต์ ซึ่งก็เป็นนักเขียนด้านธุรกิจที่โด่งดังเช่นกัน สมัยก่อนคุณไซมอนจะคอยเช็คเสมอว่าหนังสือของเขากับหนังสือของคุณอดัมใครมียอดขายมากกว่ากัน เขาหมกมุ่นกับคุณอดัมมากจนเริ่มเสียความมั่นใจ แต่หลังจากที่เขาได้รู้จักกับคุณอดัมเขาก็ได้ไปเป็นเพื่อนสนิทกัน และต่างคนก็ต่อยอดความคิดของกันและกัน จึงทำให้ความคิดด้านธุรกิจนั้นขยายขึ้นมากกว่าที่เขาสามารถคิดได้ คุณไซมอนยังให้คุณอดัมอ่านหนังสือเล่มนี้ก่อนที่จะออกพิมพ์ เผื่อว่าจะเจอข้อผิดพลาด นี่ทำให้เห็นว่า Infinite Mindset เป็น mindset ที่เน้นความล้นหลามและเพียงพอที่แบ่งปันกันได้ ในขณะที่ Finite Mindset จะเห็นแต่ความขาดแคลน และต้องคอยแย่งชิงกัน การมีคู่แข่งที่คู่ควรก็อาจจะทำให้คุณรู้ว่าทำไมคุณเข้ามาในเกมธุรกิจตั้งแต่แรก ในสมัยที่ IBM เข้ามาเป็นคู่แข่งกับ Apple ในด้านธุรกิจ PC Apple ได้ลงโฆษณาใน Wall Street Journal เพื่อต้อนรับ IBM เข้ามาในการแข่งขัน เพราะพวกเขารู้ว่าการที่มีผู้เล่นใหม่ในอุตสาหกรรม PC จะทำให้ผู้คนสนใจใน PC มากขึ้น ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีกับทุกฝ่าย และสุดท้ายแล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่ Apple ต้องการ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคู่แข่งที่คู่ควรออกไปจากเกม ก็ใช่ว่าคุณจะเป็นผู้ชนะ เพราะจะมีผู้เล่นใหม่ที่พร้อมเข้ามาเสมอ Existential Flexibility ความยืดหยุ่นเพื่อความอยู่รอด ในปี 1952 นักธุรกิจและนักเขียนแอนิเมชัน วอลต์ ดิสนีย์ ได้ขายทรัพย์สินจำนวนมากของเขา และลดบทบาทในบริษัทที่เขาก่อตั้ง เพื่อที่จะระดมทุนสร้างดิสนีย์แลนด์ซึ่งเป็นโปรเจกต์ส่วนตัว หลายคนคิดว่าเขาบ้าไปแล้ว เพราะบริษัทของเขาก็ประสบ ความ สำเร็จอยู่แล้ว และเขาไม่ต้องจำเป็นจะต้องมาเสี่ยงอีกรอบ ความมุ่งหมายในอุดมคติของวอลต์ ดิสนีย์ก็คือเขาต้องการพาคนออกมาจากโลกแห่งความจริงที่มีแต่ความเครียด ไปสู่โลกในความฝันที่มีแต่ความงดงาม ซึ่งใช้แอนิเมชันเป็นเครื่องมือ แต่บริษัทเขาเริ่มจะมีข้อจำกัดเพิ่มขึ้น จึงทำให้เขาอยากเปลี่ยนทิศทาง ดิสนีย์แลนด์เป็นสิ่งที่จะดำเนินความมุ่งหมายของเขาได้ต่อไป เพราะทุกคนไม่ต้องดูการ์ตูนอย่างเดียว ตอนนี้ทุกคนสามารถเข้าไปอยู่ในการ์ตูนที่มีแต่ความสุขให้กับทุกคนได้ เขายังอธิบายต่อว่าการทำแอนิเมชันเมื่อทำเสร็จแล้วก็เสร็จเลย มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ดิสนีย์แลนด์มันมีชีวิตของมัน และจะไม่มีวันสร้างเสร็จ เพราะมันสามารถต่อเติมและปรับปรุงได้ตลอด ซึ่งนี่เป็น Infinite Mindset อย่างชัดเจน ความยืดหยุ่นเพื่อความอยู่รอด เป็นความสามารถที่จะ disrupt ตัวเองได้อย่างสุดโต่ง ถ้าเห็นว่าทิศทางเดิมไม่สามารถดำเนินความมุ่งหมายในอุดมคติต่อไปได้ อาจจะต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ หรือเปลี่ยนสินค้าใหม่เลยก็เป็นไปได้ ที่สำคัญคือ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงรุก เพราะเห็นโอกาสที่ดีกว่า แน่นอนว่าผู้นำที่มี finite mindset ก็สามารถมองหาโอกาสนี้ได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากจะมองในอุตสาหกรรมตัวเอง และกับสิ่งที่จะทำให้ตัววัดค่าของตัวเองดูดีขึ้น ในบางครั้งถ้าองค์กรเห็นโอกาส disrupt ตัวเองแต่ไม่ทำ คนอื่นจะต้องเข้ามาทำแทนอย่างแน่นอน ถ้าพูดถึงโลกการถ่ายรูปในอดีต คนส่วนมากก็ต้องคิดถึงโกดัก ผู้ก่อตั้งมีนามว่าจอร์จ อีสแมน ซึ่งเขามีความใฝ่ฝันที่จะให้คนทั่วไปสามารถที่จะบันทึกความทรงจำของตัวเองได้ สินค้าที่สำคัญที่สุดของเขาในตอนนั้นคือฟิล์มถ่ายรูป หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปในปี 1932 บริษัทโกดักก็ได้คิดค้น digital camera เป็นผู้แรกในปี 1975 ซึ่งมันจะช่วยส่งเสริมความมุ่งหมายของผู้ก่อตั้ง แต่ปัญหาก็คือมันจะมีผลกระทบร้ายแรงกับยอดขายฟิล์มถ่ายรูป ซึ่งผู้บริหารในตอนนั้นก็เห็นว่าไม่ควรต่อยอด digital camera แต่หลังจากนั้นบริษัทอื่นๆก็พัฒนา digital camera ต่อไป จนมาถึงทุกวันนี้เรามีกล้องในมือถือ ในปี 2012 บริษัทโกดักยื่นล้มละลายเพื่อฟื้นฟูกิจการ หลังจากทำธุรกิจมานานกว่า 130 ปี ในคำอธิบาย ผู้บริหารก็พูดถึงแต่ต้นทุนที่เพิ่มขึ้นเลยทำให้สภาพคล่องของบริษัทลดลง จึงไม่สามารถอยู่รอดได้ ซึ่งมันก็เป็นการมองแบบ finite mindset ทุกวันนี้โกดักมีกลุ่มลูกค้าเดียวก็คือนักถ่ายรูปมืออาชีพ ซึ่งผิดกับอุดมคติของผู้ก่อตั้งอย่างสิ้นเชิง หลังจากผู้ก่อตั้งที่มีความมุ่งหมายในอุดมคติจากไป ก็ไม่มีใครสานต่อวิสัยทัศน์นั้น เลยทำให้องค์กรไม่มีทิศทางที่แน่ชัด และถูก disrupt ไป ทั้งๆที่ตัวเองเป็นผู้คิดค้นเทคโนโลยีด้านนั้น Courage to lead กล้าหาญที่จะเป็นผู้นำ ในโลกธุรกิจที่คนส่วนใหญ่ใช้ finite mindset ไม่ว่าจะเป็นจากนักลงทุนระยะสั้นที่ต้องการได้กำไรอย่างรวดเร็ว หรือสื่อธุรกิจที่เน้นแต่การคาดเดากำไรในไตรมาสต่อไป การตัดสินใจและการกระทำของธุรกิจแบบ infinite mindset อาจจะมองว่าเป็นการเสี่ยงที่ไม่ควร และผู้นำองค์กรอาจจะโดนปลดได้ ฉะนั้นความกล้าหาญที่จะทำตามความมุ่งหมายในอุดมคติมันสำคัญมาก ยกตัวอย่างในปี 2014 บริษัทขายยายักษ์ใหญ่ในสหรัฐ CVS ตัดสินใจเลิกขายบุหรี่ เพื่อที่ทำตามเป้าหมายขององค์กรที่วางไว้ ก็คือการช่วยให้คนอยู่บนหนทางไปสู่สุขภาพที่ดีขึ้น ในตอนนั้นนักวิเคราะห์ในทีวีหลายคนบอกว่าไม่มีใครสนใจหรอกว่าบริษัทจะทำตัวเป็นพลเมืองที่ดี และเขาก็ทำนายว่าราคาหุ้นและกำไรต่อหุ้นจะตก ใช่ครับ วันต่อไปราคาหุ้นมันตก แต่หลังจากนั้น1ปีครึ่ง ราคาหุ้นก็ขึ้นมาเกือบเท่าตัว และกำไรต่อหุ้นขึ้นมา 70% แน่นอนว่ามันอาจจะเป็นปัจจัยอื่นที่ทำให้ราคาหุ้นและกำไรสูงขึ้น แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือ พวกนักวิเคราะห์พวกนี้มองแค่ปัจจัยแคบๆเท่านั้น และในบางครั้งคำพูดของนักวิเคราะห์ ก็มีอิทธิพลกับราคาหุ้นในระยะสั้น เลยทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาพูดถูก มันมี2วิธีที่จะสร้างความกล้าหาญ 1. รอให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงที่จะท้าทายความคิดและบังคับให้ต้องเปลี่ยนแปลง 2. หาความมุ่งหมายในอุดมคติที่สร้างแรงบันดาลใจ สร้างทีมงานที่มีความเชื่อใจกัน หาคู่แข่งที่คู่ควรเพื่อพัฒนาตัวเอง เตือนตัวเองว่าความมุ่งหมายไม่จำเป็นจะต้องอยู่บนวิธีวิธีเดียว เห็นได้ว่าวิธีที่2เป็นวิธีที่สามารถควบคุมและวางแผนได้ดีกว่า ในทางกลับกัน มันไม่จำเป็นจะต้องใช้ความกล้าหาญอะไรมากมาย ถ้าต้องการบริหารธุรกิจแบบ finite mindset คนหลายคนต้องการเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่ทำในสิ่งที่มีความหมาย และองค์กรส่วนมากก็มีความมุ่งหมายที่ฟังดูสวยงาม แต่บ่อยครั้งผู้นำไม่ทำตามสิ่งที่ตั้งไว้ และไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบ บริษัทขายยาคู่แข่งของ CVS บางบริษัทถึงแม้ว่าจะเขียนในเว็บไซต์ว่าจุดประสงค์ของบริษัทคือการพัฒนาสุขภาพ แต่ก็ไม่ได้หยุดการขายบุหรี่ตาม CVS และให้คำอธิบายว่าบริษัทเขาจำหน่ายสินค้าหลายประเภท และทำตามภายใต้กฎหมาย มันเป็นคำอธิบายที่ไม่มีความรับผิดชอบซะเลย มันฟังเหมือนกับว่าคบกับใครสักคนนานๆแล้ว ถ้านอกใจก็ไม่ผิด เพราะยังไม่ได้แต่งงาน ถ้าผู้นำมีความกล้าหาญพอที่จะทำสิ่งที่ตั้งไว้ มันจะโชว์ความน่าเชื่อถือ ซึ่งจะได้ความไว้วางใจจากพนักงานและลูกค้าในที่สุด แต่ก็ต้องยอมรับว่าถึงองค์กรและผู้นำจะมีเจตนาที่ดีขนาดไหน ในบางครั้งก็อาจจะหลงทางกันได้ และผู้นำบางคนก็คิดว่าความสำเร็จขององค์กร เป็นเพราะตัวเขาเองเท่านั้น บริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ได้หมายความว่าจะล้มเหลวไม่ได้นะครับ เราเห็นมาแล้วนับไม่ถ้วนในอดีต แต่บริษัทยักษ์ใหญ่นั้นมีทรัพยากรที่มากกว่า ซึ่งสามารถมีเวลามากกว่าในการเปลี่ยนแปลง mindset ผู้นำองค์กรที่มี infinite mindset ต้องยอมรับว่าตัวเองไม่มีคำตอบทุกอย่าง แต่เขารู้ว่าเขามีทีมงานที่เชื่อใจกัน และมีความมุ่งหมายในอุดมคติที่จะคอยนำพา และยิ่งเขาโชว์ความกล้าหาญผู้ติดตามเขาก็จะโชว์ความกล้าหาญเช่นกัน ซึ่งจะทำให้องค์กรสามารถอยู่รอดได้ในเวลายากลำบาก สุดท้ายแล้วคุณไซมอนก็กล่าวว่า เราไม่มีช้อยที่จะเลือกว่าจะเล่นหรือไม่เล่นเกมชีวิต ผู้เล่นในเกมบางคนมีอุดมคติเดียวกัน และบางคนจะเป็นคู่แข่ง บางครั้งเราชนะ บางครั้งเราแพ้ แต่ไม่มีใครที่จะเรียกว่าเป็นผู้ชนะของชีวิต วันที่เราจากไปแล้ว เกมชีวิตก็จะดำเนินต่อไป แล้วก็จะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาแทน การเล่นแบบ Finite Mindset จะเน้นการเอาชนะผู้อื่น และเอาผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลัก ในขณะที่ Infinite Mindset จะทำเพื่อผลักดันความมุ่งหมายในอุดมคติที่ใหญ่กว่าตัวเราเอง มันเป็นการใช้ชีวิตโดยการให้คุณค่าและมีความรับผิดชอบกับคนรอบข้าง คุณเลือกเอานะครับ ว่าอยากเล่นเกมแบบไหน ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาฟังรีวิวหนังสือนี้ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ และก็ต้องขออภัยถ้ามีอะไรบกพร่องด้วยนะครับ ถ้าชอบการรีวิวหนังสือก็ช่วย subscribe like แชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ